สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆนะครับเข้าสู่การอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ครับ ร้านของเราจำหน่ายเครื่องประดับนะครับ งานมือสอง ทั้งงานจิวเวลรี่ งานเก่างานโบราณนะครับ ทุกชิ้นมีใบรับประกันจากทางร้าน พี่ๆที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันนะครับ กดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วย การสั่งซื้อง่ายดายครับ ขออนุญาตแจ้งอีกทีนะคะว่าสามารถสั่งซื้อทาง LINE แอดได้เลย ID LINE แอดของทางร้านคือ @boonpitak @boonpitak มีตัว @ นำหน้าก่อนนะครับสำหรับวันนี้จะมีสินค้านะครับชิ้นไหนที่ถูกใจพี่ๆบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ กำไลเพชรแถวเรือนทองไขว้นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 12 กรัม ประดับด้วยเพชร 7 เม็ด รวม 55 ตังค์นะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 5.2 เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มถูกมากๆเพียง 26,500 บาท งานสวยสมบูรณ์ครับ ดีไซน์เรียบหรูก้านแล้วก็ตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดี ไม่บุบบี้ ตัวล็อกนะครับแน่นหนาแล้วก็พร้อมใช้งานมากๆ เพชรที่ประดับทั้ง 7 เม็ดนะครับ ตกเม็ดละเกือบ 8 ตังค์ขาวไฟดีแล้วก็ข้างในตำหนิน้อย โดยรวมเนี่ยสวยกับดีไซน์ที่เรียบๆนะครับ ก็คือเหมาะกับการใช้งานในทุกๆวัน เป็นกำไลคู่ใจใส่ติดข้อมือใส่สวยในทุกๆวันได้เลยครับ ขนาดของเขาก็กำลังพอดิบพอดี ไม่เล็กจนเกินไป ไม่ใหญ่จนเกินไป กำลังสวย ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหา กำไลเพชรนะครับ สักวงหนึ่งไว้ใส่ได้บ่อยๆ วงนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณา CF ได้เลยครับ จี้พญานาคตาเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 5.16 กรัมประดับด้วยเพชรนะครับ 1 เม็ดขนาด 4 ตังค์ หน้ากว้างนะครับ 1.9 คูณ 2.2 เซนติเมตร ใกล้เคียงกับเหรียญ 5 บาท ราคาขายนะครับ 12,900 บาท งานสวยแล้วก็ดูดีใส่นะครับ เป็นจี้ใส่บูชาได้ในหลายๆโอกาสเลย ยิ่งถ้าพี่ๆนะครับ เป็นคนที่ศรัทธานะครับ ในพลังนะครับขององค์พญานาคอยู่แล้ว ต้นคิดว่าจี้ชิ้นนี้น่าจะตอบโจทย์แล้วก็น่า บูชาไว้นะครับ ชิ้นงานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ใส่เป็นจี้ก็ขนาดกำลังดี พญานาคนะครับ โดยเฉพาะการทำเป็นเครื่องประดับเนี่ย ใส่เสริมสง่าราศีแล้วก็เอาเคล็ดช่วยบันดาลโชคลาภแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองมาให้กับตัวเราอย่างไม่ขาดมือ งานสวยแล้วก็จะใส่เป็นโชคเกอร์นะครับ แบบนี้ก็ได้ หรือใส่กับสร้อยคอที่พี่ๆใช้อยู่ประจำก็ได้ CF ได้เลยครับ โชคเกอร์ทองคำบานพับนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 11.22 กรัม ความยาวโชคเกอร์นะครับ จะอยู่ที่ 16 นิ้ว ราคาขายเพียง 23,900 บาท งานเก๋น่ารักนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงกับทุกๆวันเลยสำหรับโชคเกอร์ชิ้นนี้ ความพิเศษนะครับอยู่ที่การทำเป็นบานพับ สามารถที่จะพับลงได้นะครับ ก็คือ เขาเรียกว่ามีความยืดหยุ่นในการใช้งาน ส่วนตัวล็อกสภาพของตัวสายเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ดี ไม่บุบไม่บี้นะครับ ก็คือสภาพ พร้อมใช้งานพร้อมสวยเลยสำหรับตัวโชคเกอร์ชิ้นนี้ เวลาใส่นะครับขึ้นคอก็จะเป็นโชคเกอร์ระดับที่ ค่อนข้างที่จะใส่เกือบติดคอนะครับ เพราะว่าเขาต้องการโชว์ความสวยของตัวเรือนแบบเต็มๆ แล้วก็โชว์จี้ด้วย ถ้าพี่ๆใช้นะครับ ร้อยใส่กับจี้เนี่ย ก็จะได้ขนาดที่กำลังสวย แล้วก็ได้ใส่สร้อยโชคเกอร์นะครับ ที่แข็งแรงใช้งานได้บ่อยๆเลยครับ แหวนดอกกุหลาบแกะสลักนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 90-95% น้ำหนักรวม 7.30 กรัม ดอกกุหลาบแกะสลักนะครับ ขนาดแหวน 51 ราคาขายเพียง 17,500 บาท งานสวยนะครับ แล้วก็ดูหวานละมุน พอดิบพอดีกลมกล่อมมากๆครับ ชิ้นงานนะครับ เขาจะใช้ทองที่เปอร์เซ็นต์สูงมากๆ ตัวทองเนี่ยก็คือจัดทำขึ้นเป็นก้าน แล้วก็ต่อเป็นลายดอกไม้ที่ด้านข้าง รวมถึงใช้สายทองนะครับ เดินเป็นเส้นคาดไปมาบนดอกกุหลาบ สวยงามแล้วก็มีความละเอียดในชิ้นงาน งานแบบนี้นะครับ ถือได้ว่าคุ้ม เพราะว่าถ้าทำขึ้นใหม่เนี่ยค่าแรงแพงมาก แล้วก็ต้องใช้ช่างนะครับ ที่มีความชำนาญ มีความประณีตละเอียดในการจัดทำงานดีๆแบบนี้ แล้วก็สภาพดีอีกด้วย น่าซื้อน่ามีไว้ใช้จริงๆ ขนาดเวลาใส่ก็กำลังสวยเต็มหน้านิ้วแบบนี้ CF ได้เลยครับ แหวนพลอยรอบประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 10.55 กรัม ประดับเพชรรวมทั้งวงอยู่ที่ 1.82 กะรัต แบ่งเป็นนะครับ เพชรเม็ดใหญ่เนี่ยจะเป็นเพชรรูปไข่ 1 เม็ดขนาดถึง 1.03 กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรบริวารอีก 16 เม็ด รวม 79 ตัง ประดับพลอยหลากสีนะครับ ขนาดแหวน 57 ราคาขายสุดคุ้มอีกแล้วเพียง 139,500 บาท คุ้มอย่างไรนะครับ มีหลายต่อมากๆ ต่อแรกเลย ในเรื่องของราคา แค่ตัวเพชรตัวเรือนก็ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะ ได้เพชรเม็ดใหญ่ไซส์กะรัต เพราะว่าพี่ๆได้เพชรรูปไข่นะครับ ซึ่งมีน้ำหนักถึง 1.03 กะรัต เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในตำหนิน้อยนะครับ โดยรวมสวยไฟดีแบบนี้เลย ส่วนตัวความคุ้มอันที่2เนี่ยก็คือ ตัวพลอยพี่ๆจะได้พลอยแท้หลากสีนะครับ เม็ดใหญ่ แล้วก็สีสันเนี่ยสวยมากๆ เข้ากันลงตัวอย่างที่สุดกับตัวเรือนที่เป็นพลอยรอบแบบนี้ ใส่แล้วอลังการแน่นอน ยิ่งถ้าพี่ๆนะครับ เป็นคนที่ชอบงานจิวเวลรี่ ชิ้นใหญ่ๆแบบใส่แล้วเห็นชัด ใส่แล้วคนต้องทักต้องมอง วงนี้ตอบโจทย์ ทั้งในเรื่องของดีไซน์แล้วก็ราคาที่ถูกจริงๆ CF ได้เลยครับ สร้อยข้อมือเพชรรอบเรือนทองงานเก่าครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 8.06 กรัม ประดับด้วยเพชร 45 เม็ด รวม 93 ตัง ความยาว 17 เซนติเมตร ราคาขายคุ้มอีกแล้วเพียง 31,900 บาท สร้อยข้อมือเพชรรอบราคาเบาๆแบบนี้ นานๆได้มาทีนะครับ แล้วก็มีคุณภาพด้วย ตัวเรือนนะฮะ สายสร้อยแข็งแรงดี แน่นหนานะครับ แล้วก็ตัวเพชรที่ประดับขาวไฟดี แล้วก็เล่นไฟ ใช้ได้เลยสำหรับตัวเพชรนะครับ ข้างในเนี่ยก็ตำหนิน้อย ตัวล็อกอยู่ในสภาพที่ดี ตัวล็อกเป็นระบบ2ชั้นนะครับ มีหนวดกุ้งเนี่ยคอยล็อกอีกชั้นหนึ่งเพื่อเพิ่มความมั่นใจ งานดีๆแบบนี้ใช้งานได้กับ ทุกๆโอกาส ไม่ว่าจะเป็นการใช้ใส่ในชีวิตประจำวันในกิจกรรมต่างๆ หรือการใส่ทำงานเนี่ยก็ดูเรียบร้อย ดูไม่เยอะจนเกินไปนะครับ รับรองเลยว่าจะทำให้พี่ๆเนี่ยดูสวย ดูหวานนะครับ ดูน่ามองมากยิ่งขึ้นกับสร้อยข้อมือราคาเบาๆเส้นนี้ เวลาใส่ขึ้นข้อมือก็จะได้หน้ากว้างนะครับ ดูดีแบบนี้เลย ไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่เล็กไม่บอบบาง งานดีกำลังสวย ราคาดีน่า CF จริงๆ กดจองมาเลยนะครับ จี้ดอกไม้ประดับทับทิมพม่างานเก่าครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 4.47 กรัม ประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ หน้ากว้าง 2.1 คูณ 2.1 เซนติเมตร ใกล้เคียงกับเหรียญ 5 บาท ราคาขายนะครับ 12,900 บาท งานสวยหวานคุ้มน่าใช้นะครับ แล้วก็ สีของทับทิมเนี่ยเด่นสะดุดตาฉ่ำแวววาวมากเลยกับตัวเรือนทอง ชิ้นงานนะครับขึ้นรูปเป็นดอกไม้ แล้วก็แต่ละกลีบดอกไม้เนี่ยจะถูกจับซ้อนกันนะครับ เรียงเป็นชั้น แล้วก็ประดับด้วยทับทิมพม่าสีชมพูหวานๆ ขนาดนะครับของเขาเนี่ยอย่างที่ต้นได้แจ้งไปในตอนต้นว่าขนาดจะใกล้เคียงกับเหรียญ5นะครับ เล็กกว่าเหรียญ5เล็กน้อยก็คือใกล้เคียงกัน แล้วก็เวลาใส่นะครับ เห็นชัด ใส่กับโชคเกอร์ หรือสร้อยคอที่พี่ๆใช้ประจำก็ได้ ถ้าพี่ๆนะครับเป็นคนที่รักงานทับทิมหรือสะสมนะครับ งานพลอยอยู่แล้ว ชิ้นนี้ไม่อยากให้พลาดเลย งานสวยแล้วก็พลอยสีหวานมากครับ จี้อุบะเพชรซี่งานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 32.67 กรัมนะครับ ประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับ หน้ากว้าง 5.9 คูณ 6.6 เซนติเมตร ราคาขายคุ้มมากๆ 65,000 บาท ชิ้นนี้นะครับเป็นงานเก่า แล้วก็อยู่ในสภาพที่ดี งานทองเนี่ยหนานะครับ น้ำหนักดี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานเก่าที่น่าสะสม เหมือนงานทองขุดเลยครับ คือถ้าจับของจริงเนี่ยจะให้ความรู้สึกเลยว่าทองเยอะ แล้วก็เป็นงานรุ่นเก่าที่เน้นความแข็งแรงของชิ้นงานจริงๆ นอกจากตัวเรือนทองนะครับที่ทองเยอะแล้วนะครับ ก็ยังได้เพชรซีกเนี่ยเป็นชิ้นเป็นอัน อย่างที่พี่ได้เห็นเลยนะฮะ เพชรซีกเนี่ยถูกประดับด้วยเพชรเม็ดใหญ่ เป็นแบบรองซับนะครับ เล่นไฟแล้วก็แวววาวมากๆ เวลาใส่ขึ้นนะครับ กับชุดใดๆเนี่ยก็กำลังสวย ขนาดกลางๆกำลังดี ไม่ใหญ่นะครับจนเกินไป แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป กำลังสวยแบบนี้ และที่สำคัญเลย ต้นได้มาในราคาที่ถูกนะครับ ก็ส่งต่อให้พี่ในราคาที่ถูกเช่นเดียวกัน ถ้ากำลังมองหาซื้อนะครับ จี้อุบะอยู่แล้ว ต้นคิดว่าชิ้นนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่า CF แล้วก็คุ้มค่ามากๆ CF ได้เลยครับ แหวนหยกพม่าอานม้าประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 5.84 กรัม ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วยหยกพม่า เจได Type A นะครับ เจียระไนรูปอานม้า ประดับเพชร 24 เม็ด รวม 48 ตังขนาดแหวน 53 ราคาขายเพียง 26,500 บาท งานสวยสมบูรณ์นะครับ สภาพดีมากๆ จุดเด่นนะครับของชิ้นงานนี้อยู่ที่หยกครับ ต้นบอกเลยนะครับว่าหยกเนี่ยสวยสวยจริงๆ ด้วยสีนะครับ แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยแบบนี้เลยใสนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเจียระไนรูปอานม้า พี่ๆที่เล่นงานหยกนะครับ จะทราบดีเลยว่าหยกที่เจียระไนรูปอานม้านะครับ ความหมายดีแล้วก็มีราคาที่แพงมากๆด้วย หยกอานม้านะครับ เราใส่เอาเคล็ดช่วยให้เรานะครับมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็รุ่งเรืองทั้งในหน้าที่การงานแล้วก็ธุรกิจที่ทำอยู่นะครับ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานแหวนหยกที่หยกสวย แล้วก็น่าซื้อราคาไม่สูงอีกด้วย CF เลยครับ
คุณพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับการ สั่งซื้อนะครับ พี่ๆก็จะได้รับนะครับสินค้าแล้วก็ใบรับประกันที่สำคัญเลยต้นกับนิกจะชุบล้างทำความสะอาดให้ก่อนจัดส่งครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งแล้วพบกับการอัปเดตของสวยๆอีกทีพบกันครับบ๊ายบาย